สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ เรายังอยู่ที่ฮัมบวกนะคะท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวลินจะพาท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเดินข้ามน้ำค่ะ อุโมงค์ใต้น้ำข้ามไปฝั่งท่าเรือฮัมบวก แล้วก็ข้ามกลับมาฝั่งเมืองฮัมบวกนะคะ เดี๋ยวไปเดินกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมลอดอุโมงค์ไปอีกฝั่งหนึ่งอีกนะคะ ท่านผู้ชม นี่เป็นทางเข้าอุโมงค์ค่ะ เป็นทางเข้าอุโมงค์ อุโมงค์นี้สร้างมานานแล้วนะคะท่านผู้ชม ที่เราลงไปอุโมงค์เราก็ต้อง ลงด้วยลิฟต์นะคะท่านผู้ชม ลงด้วยลิฟต์ค่ะ
Ja, wir machen keine Preisreduktion.
นี่ก็เป็นภาพวาดพอคร่าวๆนะคะท่านผู้ชม อุโมงค์แห่งนี้จากเมืองฮัมบวกไปท่าเรือ มีความยาว สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็มีความลึก จากพื้นดินใต้น้ำนะคะท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ด เมตร และก็ที่สำคัญ อุโมงค์แห่งนี้มีอายุนานมาแล้วค่ะ มีอายุ หนึ่งร้อยสิบ ปีเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม ภาพนี้เป็นภาพข้างล่างนะคะ เป็นภาพใต้อุโมงค์ เดี๋ยววันนี้ลินจะพาท่านผู้ชมเดิน ข้ามไปฝั่งท่าเรือฮัมบวก แล้วก็กลับมาฝั่งเมืองฮัมบวกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เฉพาะทางเดินแล้วก็ เป็นที่ปั่นจักรยานนะคะท่านผู้ชม แต่ดินจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอีก นี่ค่ะ นี่
นี่ขนาดนี้เราก็ขึ้นลิฟต์ ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะท่านผู้ชม
Das ist eine Kirchenbau.
นี่ค่ะ ว้าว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  โอ้มุดดีไซน์เสียเอา <laughs> เดิน นี่ค่ะ นี่เป็นลิฟต์
เสียดายมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าอากาศดีกว่านี้ก็คงจะเห็นภาพด้านหลังดีกว่านี้นะคะ แต่ลินมาทุกปีก็จะเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะมีฝนตกแล้วก็จะไม่ค่อยมีแสงแดดเท่าไหร่ค่ะท่านผู้ชม ด้านหลังที่เราเห็นเป็นเอฟิลาโมนีค่ะ ด้านหลังตรงนี้ที่เราเห็นตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม เอฟิลาโมนีเป็นตึกที่สูงที่สุดของ เอ่อฮัมบวร์ก นะคะ ลมไม่ใช่ลมร้อนนะคะท่านผู้ชม ลมเย็นค่ะ อากาศเย็นมาก ถ้าฟ้าเปิดนิดนึงก็คงจะสวยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าฟ้าไม่ค่อยเปิดเลยค่ะ ไม่มีแสงแดดน่าเสียดายมาก เรามาปีนี้ฮัมบวร์ก อากาศไม่ค่อยดีค่ะ มีฝนแล้วก็เย็น
Mal sehen, was kommt.
เดี๋ยวลินจะพาท่านผู้ชมข้ามไปฝั่ง เอ่อ ฮัมบวร์กนะคะ ฝั่งเมืองฮัมบวร์ก ไม่อยู่ท่าเรือแล้วหนาว เดี๋ยวเราจะข้ามไปค่ะ เราจะเริ่มลงไปแล้วนะคะท่านผู้ชมลงไปข้างล่างค่ะ
vierhundertsechsundachtzig.
ลงไปข้างล่างน้ำค่ะ ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม เรากำลังจะเดินข้ามน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งฮัมบวร์กฝั่งฝั่งเมืองฮัมบวร์กนะคะ เดินข้ามอุโมงค์อีกแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะมาก คุณเปาแล้วก็คุณจอร์จ สามพ่อแม่ลูก <laughs> ลินพาท่านผู้ชมมาอยู่ฝั่งเมืองฮัมบวร์กแล้วนะคะ ข้างหลังเป็นที่ลินข้ามไปที่ไปถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูก็คือฝั่งท่าเรือฮัมบวร์กนะคะ อันนี้คือฝั่งในเมืองฮัมบวร์กค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งเห็นเราเดินมาจากฝั่งตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวลินจะวงกลมไว้ให้ตรงต้นไม้ค่ะ เดินข้ามอุโมงค์มาแล้วก็มาลง
Dieses Lokal wollten wir
แล้วก็เรามาลงตรงนี้ค่ะ
Ich sehe immer mit der Kamera, aber wo ist die Kamera?
ค่ะ เนี่ยค่ะ
Nee, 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 die muss höher sein.
เนี่ยค่ะ มาฮัมบวร์กก็ต้องกิน ปลา